สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมเดอะนัทเทพบอลครับวันนี้เราอยู่กันที่ channel ที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับฟุตบอลครบจบที่นี่ครับไม่ว่าจะเป็นข่าวสารทัศนะการวิเคราะห์และแนวทางฟุตบอลดีๆครับวันนี้เราเจอกันกับโปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 ครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลยังคงเข้มข้นเหมือนเดิมครับนัดไล่เลียงไปดูรายละเอียดไปดูการประกบคู่ไปดูโปรแกรมฟุตบอลน่าสนใจเสียเหลือเกินครับไม่ว่าจะเป็นยูโรปาลีกและยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกครับและวันนี้จะเจอกับนัดแน่นอนครับ3ทีมที่น่าเลือกเชียร์เอามาฝากแล้ววันนี้ก็ใครชอบเหมือนกันตามมาได้เลยครับก่อนที่จะไปลงรายละเอียดครับเกี่ยวกับโปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนที่ผ่านมาครับก็ยินดีกับพี่ๆที่อยู่ในอาณาจักรเทพบอลด้วยครับผลงานของนัดเองอาจจะไม่สดชื่นหอมหวานเท่าไหร่ครับแต่ของน้องเบนซ์เทพบอลและของพี่บาสเทพบอลครับแม่ แตกกันตั้งแต่ช่วงกลางวันช่วงหัวค่ำไล่กันไปถึงรอบดึกเลยไม่ว่าจะเป็น VIP อัลบั้มครับก็ใครที่อยากเข้ามาตามแนวทางฟุตบอลดีๆแบบนี้ในอาณาจักรเทพบอลอยากรับแนวทางฟุตบอลดีๆก่อนใครครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีคำอธิบายอยู่อาณาจักรเทพบอลของนัทยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านครับวันนี้ครับ3ทีมที่น่าเลือกเชียร์ไม่ต้องเสียเวลาครับพร้อมแล้วไปลุยกันได้เลยครับ ออเดอร์ที่1ครับในค่ำคืนวันนี้ที่เอามาเสิร์ฟครับเราไปลุยกันที่ศึกฟุตบอลยูโรปาลีกครับเป็นเกมระหว่างปอร์โต้ครับค่ำคืนวันนี้จะเปิดบ้านพบกับทีมเยือนอย่างทางด้านของโรม่าในมุมมองส่วนตัวของนัดคู่นี้ครับในเมื่อก่อนเกมจะเริ่มถูกมองว่าเสมอไหนเสมอกันแบบนี้ไม่ได้อิงเจ้าบ้านอย่างปอร์โต้เลยเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้นัดแนะนำครับให้เลือกมองทีมเยือนอย่างโรม่าได้เลยครับค่ำคืนวันนี้บุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยและมีโอกาสที่จะบุกมาเอาชนะทางด้านเจ้าถิ่นอย่างปอร์โต้ได้ด้วยเลยครับปอร์โต้ครับแม้วันนี้พวกเขาจะได้เปรียบที่เล่นในบ้านของตัวเองแต่3เกมหลังสุดในบ้านของตัวเองเนี่ยยังหาคำว่าชนะไม่เจอเลยและฟอร์มของปอร์โต้ในภาพรวมช่วงหลังแม่ drop ไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ5เกมหลังสุดจากทุกรายการของพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้เพียง1เกมเท่านั้นเองครับวันนี้ครับแม้โรม่าครับพวกเขาจะรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนแน่นอนว่าบุกมาเสียเปรียบอยู่แล้วแต่สุดท้ายแล้วผลงานโดยรวมของพวกเขาเนี่ยดีกว่าปอร์โต้ค่อนข้างชัดเจน5เกมหลังสุดจากทุกรายการของโรม่าครับพวกเขาเก็บชัยไปถึง3เกมแม้วันนี้จะรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนแต่ในเมื่อแนวต้านครับไม่ได้เปิดมาเอาอกเอาใจเจ้าบ้านอย่างปอร์โต้เลยเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้ครับซื้อ2มุมครับไปที่ทีมเยือนอย่างโรม่าวันนี้บุกมาไม่แพ้กลับออกไปอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นคู่แรกในยูโรปาลีกกับเดอะนัทเทพบอลครับจัดหนักไปที่โรม่าได้เลยครับ ออเดอร์ที่2ที่เอามาเสิร์ฟหน้าช่องวันนี้ครับเรายังอยู่กันที่ฟุตบอลยูโรปาลีกครับเป็นเกมระหว่างเฟเนบาเช่ครับค่ำคืนวันนี้เปิดบ้านนะครับพบกับทีมเยือนอย่างทางด้านของฮันเดเลตครับในมุมมองส่วนตัวของนัดคู่นี้ครับแนะนำให้มองเจ้าบ้านอย่างเฟเนบาเช่ได้เลยครับค่ำคืนวันนี้การันตีมี3คะแนนอย่างแน่นอนอย่างน้อยชนะได้1เมล็ดไปลุ้นเมล็ดที่2เพื่อกินกันแบบเต็มๆก็พอครับเจ้าบ้านอย่างเฟเนบาเช่ครับผลงานโดยรวมของพวกเขาเนี่ยดูดี มีภาษีกว่าทีมเยือนอย่างฮันเดอร์เลตเยอะครับหลังจากที่เก็บชัยชนะติดต่อกันมาถึง3เกมติดและแน่นอนครับเกมวันนี้เป็นเกมในบ้านซึ่งสถิติโดยรวมในบ้านครับของเฟเนบาเช่เนี่ยเขาก็แข็งแกร่งเป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับส่วนทีมเยือนอย่างฮันเดอร์เลตครับภาพรวม5เกมหลังสุดจากทุกรายการเนี่ยพวกเขาเก็บชัยชนะไป2เกมแต่ว่าการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนของพวกเขามักเป็นปัญหามาโดยตลอดครับ3เกมหลังสุดในบททีมเยือนครับของทางด้านฮันเดอร์เลตเองเนี่ยยังไม่ชนะให้กับใครเลยวันนี้แนวต้านที่เปิดมาเองครับก็เป็นอกเป็นใจให้กับเจ้าบ้านอย่างเฟเนบาเช่เสียเหลือเกินเพราะฉะนั้นค่ำคืนวันนี้ครับนัดเชื่อเสียเหลือเกินครับในเกมนัดแรกแบบนี้เฟเนบาเช่ครับจะอาศัยความแข็งแกร่งและความได้เปรียบที่เล่นในบ้านครับอย่างน้อยที่สุดจะเอาชนะทางด้านของฮันเดอร์เลตได้อย่างแน่นอนครับสำหรับคู่ที่2จัดไปที่เจ้าบ้านอย่างเฟเนบาเช่ได้เลยครับ ออเดอร์ที่3ครับวันนี้ครับให้มองไปที่เกมระหว่างมิดทิแลนด์ครับค่ำคืนวันนี้จะเปิดบ้านพบกับทางด้านทีมเยือนครับอย่างเรอัลเซียโซดาครับก่อนเกมจะเริ่มครับเขามองว่าทีมเยือนอย่างโซซิดาค่ำคืนวันนี้ครับดูดีกว่าครับเงื่อนไขวันนี้บุกมาต้องชนะเท่านั้นครับในมุมมองส่วนตัวของนัทครับดูจากเงื่อนไขและแนวต้านที่เปิดมาครับวันนี้ขออนุญาตซื้อ2มุมครับสำหรับคู่นี้วัดใจเจ้าบ้านอย่างมิดทิแลนด์ครับวันนี้เกมในบ้านจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับเจ้าบ้านอย่างมิดเทลแลนด์ครับต้องบอกว่าผลงานโดยรวมของพวกเขาช่วงหลังเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดูดีใช้ได้4เกมหลังสุดครับพวกเขาเก็บชัยไปถึง3และเสมอ1ไม่แพ้กับใครเลยและแน่นอนครับเกมวันนี้เป็นเกมในบ้านของพวกเขาด้วยส่วนทีมเยือนครับอย่างเรอัลเซียสุดาครับวันนี้แน่นอนครับพวกเขาเสียเปรียบด้วยการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนซึ่งเกมเยือนเองก็แพ้ติดต่อกันมาถึง3เกมติดภาพรวมผลงานของพวกเขาเองเนี่ยก็ยังคาดหวังค่อนข้างยากครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยแม้วันนี้ครับหลายๆคนอาจจะมองว่าให้เกรดฟุตบอลอย่างเรอัลเซสุดัดเนี่ยสุดท้ายแล้วก็ยังดูดีมีภาษีกว่ามิดเทลแลนด์แต่ว่าผลงานโดยรวมวันนี้เนี่ยนัดบอกเลยครับว่ามิดเทลแลนด์ในบ้านค่ำคืนวันนี้พวกเขาจะไม่แพ้อย่างแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ออเดิร์ฟที่3จัดไปครับซื้อ2มุมเจ้าบ้านอย่างมิดเทลแลนด์ได้เลยครับ3ทีมครับ3ออเดิร์ฟวันนี้เอามาเสิร์ฟให้แล้วครับใครที่อยากจัดหนักจัดเต็มใครที่อยากได้รับแนวทางฟุตบอลก่อนใครครับก็เปิดใจใต้รูปโปรไฟล์ครับยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านเข้าสู่อาณาจักรเทพบอลครับและที่สำคัญสปอนเซอร์ของนัดครับการันตีครับมั่นคงและปลอดภัยที่สุดณตอนนี้อย่างแน่นอนครับวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขขอให้พี่ทุกท่านโชคดีครับ